Big Timber
อันนี้เป็นไม้สวยงามมากเลยนะครับนี่
ไม้ใหญ่
ของบ้านลุงนึกนะ บ้านเป้าตำบลบ้านเป้าแม่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ ไม้อะไรครับผม
ไม้ถ้าภาคเหนือเขาเรียกไม้สำสา
ไม้ฉำฉา แล้วภาคกลางเรียกว่า
จามจุรี
อ๋อ ต้นจามจุรีเนาะ นี่นะข้างด้านข้างนะ โอ้โห นี่เอียงด้วยเนาะ สโลปแบบ โอ้โห สวยงามจริงๆ ความสวยงามของเนื้อไม้นี่คือมันเป็นเอกลักษณ์คือความไม่ตรง สวยมากเลย สีมันตัดเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร ครีม
สีครีม
ออกครีมครีม แล้วนี่ก็เป็นลายไม้มีตาไม้ โอ้สุดยอด สวยงามจริงๆ นี่คือต้นเดียวเลยนะ
ต้นเดียว
อันนี้ใช้เวลาทาขัดนี่กี่วันครับผม
ก็ ประมาณครึ่งวันน่ะ
ครึ่งวัน
ทาสองรอบสามรอบ
ทา 2-3 รอบเสร็จแล้ว รอบหนึ่งต้องทิ้งไว้นานไหม
ประมาณ20 นาทีรอมันแห้ง
20 นาทีปุ๊บ ทาต่อเลยใช้อะไรทาครับ
ใส่อันเนี้ยไอ้
ยูรีเทน หรือว่าแลกเกอร์ ใช้อะไรทาไหนไหน
กาแลนยูนิเทนเนี่ย
นี่นะ กาแลนขวดหนึ่งแพงไหม
กาแลน ฮะ
แพงไหม
ราคา220 บาท
ทาได้หมดเลยปะ
ต้องมีน้ำมันแอลกอฮอล์อย่างดีผสม
สน ไม่ใช่น้ำมันสน
น้ำมันสนก็ได้
ได้ โอ้ อันนี้คือใช้หมดไปกี่กระป๋องเนี่ย
2 กระป๋อง
2 กระป๋องกระป๋องละเท่าไหร่
220
220 สุดยอด
มันสีเป็นเงาดี
แล้วเดี๋ยวขามันใช้ไม้อะไรครับ
ไม้นี่แหละไม้จามจุรีเนี่ยแหละ
อ๋อ
แต่จ้างเขาเคี่ยนมาตก
อ๋อ
2 ตัวเนี่ยตก 3,000 บาท
เส้นผ่าศูนย์กลางไม้กว้างประมาณเท่าไหร่ ขา
เส้นผ่าศูนย์กลาง เนี่ย40นะ
โอ้อ้วนๆใหญ่ๆเลยเหรอ
รุ่นใหญ่เนี่ย
โอ้วาง
ตั้งก็ประมาณ
ตั้งนี่มุมหนึ่ง
ตั้งประมาณ67 เซน
ตั้งนี่มุมหนึ่ง นี่มุมหนึ่ง
ไม่2 ตัวนั้นตัวนี้ตัวพอแล้ว
อ๋อ ทางนู้นด้านหนึ่ง ทางนี้ด้านหนึ่ง
นี่เนี่ยตั้งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนั้นตัวหนึ่ง
เป็นตามขวาง
ถ้าก็มีไม้คะแนงอยู่ข้างบน
อ๋อ คือยาวๆไปเลย
ไม้คะแนง
ไม่ใช่เป็นขาเก้าอี้ไม่ใช่เป็นยาวปื้ดไปเลย
ไม่ไม้คะแนงไม้คะแนงวางตรงบนไม้เคี่ยนนะขาไม้เคี่ยนนั่นแหละ
ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เสร็จเดี๋ยวจะแวะมาดูอีกทีหนึ่ง สวยงามมาก ถ้าไปซื้อเขานี่ตกตัวเท่าไหร่ ประมาณ
ตอนนั้นซื้อแล้วมาทำเองนะตกแผ่นเนี่ย20,000
ครับ
บาท
ถ้าสำเร็จรูปเสร็จเลยคิดว่าไปซื้อตามร้านเนี่ย ตัวเนี่ยเท่าไหร่
40,000 ฝ่านั่นแหละ
ประมาณนี้นะ
ประมาณ
โอ้โห
ประมาณ 45,000
ผลิตเองก็เหลือครึ่งหนึ่ง สุดยอดสุดยอด แล้วถ้ามีคนมีไม้หรือจะจ้างทำเนี่ย รับทำไหม
ทำ
บอกเบอร์เลย พูดมาเลย
06ไอ้เดี๋ยวเราลืม
เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำช่างไม้ให้ ตอนนี้เขายังไม่สะดวกออกกล้องพูดหน่อยเบอร์อะไรครับ
066 066 023 3118
ครับผมช่อง Richok ก็พามาดูนะ พามาชื่นชมฝีมือช่างไม้ เป็นช่างไม้มากี่ปี
ก็เมื่อก่อนก็ทำงานก่อสร้างก็เป็นช่างไม้มาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็ทำได้นะแต่ไม่เคยทำเป็นอาชีพนะ
ส่วนทางนู้นนู่นมีเศษไม้อีก3แผ่นเล็กๆ อันนี้ก็คือเล็กตรงรูก็ต้องใช้อะไรอุดหน่อยเนาะ
ก็หาไม้ที่มัน สวยๆอุดอ่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ผมมีเป้าหมายวางไว้ว่าจะจองขอสักตัวนะ ไม่บอกราคาเผื่อขายต่อ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นจะใช้เองไว้นั่งกินอาหารกับพี่ๆน้องๆก็ช่อง Richok พามาดูนะครับผม เป็นไงสวยสุดยอด ลุงนึกใช่ไหมเบอร์โทรอีกทีหนึ่งพูดเลย
066
066
023
023
3118
3118 ติดต่อโทรพูดคุยได้เลยตอนนี้คืออยู่เชียงใหม่ถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เชียงใหม่ทำให้เขาไหมแล้วจะขนยังไงขึ้นรถเทรลเลอร์คุ้มไหม
มันเราไม่มีไม้อ่ะ
เรารับยังไงอ่ะเรารับยังไง
ถ้าเขาเอาไม้มาให้แล้วก็ทำ
ต้องมาที่บ้านเราหรือเราไปที่บ้านเขา
อ่า ต้องมาที่บ้านเรา
มาส่งที่นี่นะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะ
อืม แล้วก็มาเอาไปเองเราคิดค่าแรงพอ
แล้วเสร็จปุ๊บก็มารับไป
เราคิดค่าแรง
โอเค ครับขอบคุณมากนะครับผม
เราคิดค่าแรง
ก็ Richok พามาดูนะพามาดูเนี่ยสวยงามสุดๆสำหรับคนรักธรรมชาติและรักไม้แต่โดยมากคนจะชอบนะ
อืม
ชอบกันเยอะนะ
ของธรรมชาติเนาะ
ใช่คนชอบเพราะว่าคนโหยหาธรรมชาติ
อืม
ยิ่งคนในเมืองยิ่งบ้านมักจะมีเครื่องประดับเป็นธรรมชาตินะ
อืม
คนรวยๆนี่มีทุกบ้านใช่ไหม
อืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งแสดงฐานะใช่ไหม
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับผม